เมื่อวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้รับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค จากการประสานกับทีมงาน สส.ราชบุรี ซึ่งนำสิ่งของบริจาคจากพี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ส่งต่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในศูนย์อพยพจังหวัดสุรินทร์ พร้อมกันนี้ หน่วยยังได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากมูลนิธิหลวงปู่พุทธอิสระ ที่ได้นำอาหารแห้ง เช่น น้ำพริก และปลาแห้ง ซึ่งสามารถเก็บไว้รับประทานบนฐานได้ มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่แนวหน้า เพื่อเสริมพลังใจและกาย ให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญ หน่วยได้จัดกำลังพล เร่งลำเลียงและส่งมอบสิ่งของบริจาคทั้งสองส่วน ไปยังจุดอพยพและฐานปฏิบัติการแนวชายแดนไทย กัมพูชาทันที เพื่อให้ความช่วยเหลือเข้าถึงผู้ที่ต้องการอย่างทันท่วงที ทุกแรงสนับสนุน คือพลังใจให้ด่านหน้า ขอบคุณทีมงานราชบุรีและศรัทธาทุกน้ำใจ เพื่อชายแดนไทย ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54